สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์นะครับในวันศุกร์ที่ 17 มกราคม 2568 ครับวันนี้ต้องบอกว่าโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยเบาบางเหลือเกินครับฟุตบอลไทยลีกวันนี้ไม่มีทำการแข่งขันนะครับแต่ก็ยังมีฟุตบอลไทยอย่างฟุตบอลไทยลีก 2 นะครับในรายการเมืองไทยนะครับลงทำการแข่งขันอยู่ 1 คู่นะครับเป็นคู่ระหว่างตราด FC นะครับเจอกับพลังกาญจน์ FC นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้จะลงทำการแข่งขันเวลา 1 ทุ่มนะครับใครที่เป็นแฟนบอลฟุตบอลไทยนะครับสามารถกดติดตามรอรับชมได้เลยสำหรับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมหรือข้อมูลข่าวสารฟุตบอลไทยนะครับก็สามารถกดเข้ามาได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์หรือจะกดเข้ามาที่ @LINEFT19 นะครับจะมีข้อมูลข่าวสารตลาดนักเตะของฟุตบอลไทยเนี่ยให้ทุกคนได้รับอย่างจุใจกันแน่นอนครับกดเข้ามาได้เลยนะครับผมก่อนที่จะฟังบทวิเคราะห์คู่ตราด FC กับพลังกาญครับอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นสัปดาห์ที่ 19 แล้วนะครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างช้างขาวเจ้าเกาะตราด FC ครับทีมอันดับ 13 ของตารางไทยลีก 2 ครับเปิดรังเหย้านะครับสนามกีฬากลางจากจังหวัดตราดนะครับรับการมาเยือนของม้าเหล็กพลังกาญจน์ FC ตอนนี้อยู่อันดับ 7 ของตารางครับสถานการณ์ล่าสุดนะครับต้องบอกว่าตราด FC เนี่ยของโค้ชสมชายมากมูลนะครับซึ่งเป็นอดีตโค้ชของพลังกาญจน์ FC ที่เพิ่งแยกตอนต้นฤดูกาลที่ผ่านมาก็บอกว่าตราดนะครับมีแต้มเหนือโซนตกชั้นเนี่ยเพียง 3 แต้มเท่านั้นครับมีโอกาสจะตกชั้นด้วย ซึ่งตอนนี้ต้องเก็บแต้มได้ต่อเนื่องครับเพื่อหวังแบบจะลุ้นหนีตกชั้นส่วนม้าเหล็กพลังการนะครับเป้าหมายเนี่ยฤดูกาลนี้คือต้องเลื่อนชั้นเท่านั้นนะครับซึ่งการได้โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสงมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นผลงานได้ดีสามารถเก็บชัยชนะเนี่ยรัวๆเลยนะครับที่ผ่านมาก็ต้องบอกเลยว่าฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของตราด FC ต้องบอกว่าชนะเพียงนัดเดียวนะครับแพ้มาถึง 3 เสมอ 1 นัดล่าสุดเนี่ยเสมอให้กับพัทยามา1-1 แล้วก็สามารถเอาชนะสมุทรปราการเนี่ยการชนะต้องบอกว่าชนะแบบชนะบายด้วยนะครับเพราะว่าสมุทรปราการซิตี้นะครับยกเลิกทำทีมการแข่งขันทำให้ตราดนะครับเอาชนะสมุทรปราการได้อัตโนมัติ 3-0 เพราะว่าถ้าบอกว่าฟอร์มจริงๆเนี่ยถือว่าตราดยังไม่ชนะใครเลยนะครับ 5 นัดหลังสุดส่วนพลังการ FC ต้องบอกว่าฟอร์มดีๆมากครับถึงจะแพ้ไป 3 ครับแต่ก็ชนะ 2 นัดล่าสุดนะครับคืนฟอร์มเก่งนะครับเอาชนะชัยนาทมาได้1-0ครับมองว่าวันนี้นะครับน่าจะเล่นกันสนุกเลยเพราะว่าตราด FC นั้นเป็นทีมที่หนีตกชั้นส่วนพลังการนะครับลุ้นอันดับไปเพลย์ออฟขึ้นชั้นไทยลีกผมมองว่าคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาเนี่ยเสมอกัน 0-0 ในลีกที่ 1 มองว่าวันนี้นะครับจะเป็นรูปเกมที่สนุกกันทีเดียวแต่สุดท้ายแล้วนะครับน่าจะเป็นความที่โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสงครับเป็นโค้ชที่มี pro license เคยคุมทีมมาหลายระดับนะครับจะใช้ประสบการณ์และ ขุมกำลังนักเตะที่ดีกว่านะครับ จะสามารถเบียดเอาชนะเจ้าบ้านอย่างตราดได้ 2-1 ซึ่งผมมองว่า มีโอกาสเลยนะครับวันนี้ เพราะว่าทีมของโค้ชโอ่งครับมีการเสริมผู้เล่นจากลีก2มากมายไม่ว่าจะเป็นศิราศรีกำปังแบ็คขวาจอมเก๋าโมฮัมเหม็ดมาล่าปีกตัวยืมจากราชบุรีซึ่งต้องบอกได้ว่านักเตะของพลังกาญจน์ FC นะครับแม้ว่าจะเป็นทีมน้องใหม่แต่บอกว่าดูดีกว่ามากเลยซึ่งผมบอกว่าวันนี้นะครับ1ตัวชัวร์หน้าช่องให้ไปที่พลังกาญจน์ FC ในฟุตบอลไทยลีก 2 รับรองประทับใจกันแน่นอน ส่วนแนวทางคู่อื่นหรือข้อมูลข่าวสารวิเคราะห์เพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ ตามเข้ามาที่อาณาจักรแจ็คบอลทูเดย์ที่ @LINE FT19 หรือลิงก์หน้าโปรไฟล์บอลทูเดย์แล้วเจอกันครับ วันนี้ฝากด้วยครับม้าศึกพลังกาญจน์ FC มีดีให้ทุกคนประทับใจนอนให้ทุกคนจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์